พันได้สองคนบอกหนึ่งบ่มีหัวนี่ชิมบะมีคนหนึ่งละบ่มีหัวเลยคนหนึ่งมีหัวมีตีมียังมดมีมดครบไปเลยเพื่อบะมีนี่มีหัวจ้างเป็นใช่ไหมหางปลาบังบังปลาบังเลยบอกบอกว่ายังบ่ทิมมีอยู่ว่าอะไรกันได้ทิมเลยทิ่ได้ทิม เมียเฮาเมื่อกี้แม่เฮาไปเสียดายแม่เจ้าน่ะบ่ทิ่มเสียดายเพื่อนๆใหม่ก่อนทิ่มผมโอ้ยนี่พี่น้องนี่ๆๆๆนี่นี่บ่ตูนส่เบิ่งเอานี่ขออนุญาตเด้อนี่เด้ออันนี้นี่อยู่ไดพี่น้องบ่ได้แม่นว่าเพิ่นสิปะสิทิ่มไดยังบ่ได้ทิ่มเบิ่งผมมื้อใดแล้วนี่ เมื่อใรีได้มุ่งลังคานั่นมือเนี่ยหมูเน่หอยู่ไปไหวได้ผนตกนี่เพ้งเนี่นี่มาเิคนเฉ่อยบ้า่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่วันี้เอาฉันคืนนี่ให้เล้นนี่น่เอาครับเอาบักใจพี่น้องเลยทางประตูื่อ เส้นห่าเนาะเอาจุกจุกไปเลยจุกจุกอุ่นอยู่ร้อยปากนี่เนาะงายไหมอืมมาหุ่มผืนไงเส้นห่าขาดโตเส้นห่าขาดพี่ขัดใจเด้อขอบุญขอบคุณเลยเด้อขอบคุณเลยเด้อที่ซื้อผ้ามาให้น้องซื้น้องขอให้เอื้อยอใหเอื้อยู่ดีมีเฮงเด้อ เด้อมเจ็บยาชูได้กมเจ็บยาชูได้กลมไข่าย,ยาชูมชมีไข่ลำลไปด้วยเด้อไวยเด,ยดย้เค้งปังๆเนาะ <c oughs> โอ้ยใช่ เราพี่น้องตัดผ้ามีปันนี้ก็ป้องกับเสียงตัดไหมตัดตอกแล้วเสียงลังแง่แง่อย,อยู่เนะาะมาอีกวันนี้โรฉจนได้ยกจนได้ขึ้นพวกคือพวกทางแล้วเป็นทีเรียบร้อยในส่วนหนึ่งเนะาะเอาเอาสบายดีได้เด้อสบายดีโดยโดย,โดยทั้งา้างเพื่อนพี่น้องเลย ลังลงมืออยู่เด้งใช่พลกกำลังสิตกลงมาใส่ระบาดเนี่ยักแน่เลยว่าบุญสลรวันเฮ็ดแล้วพี่น้องนี่ก็เป็นเพื่อนน้องแซ่แล้วพี่น้องเด้อมาเปิดคลิปอีกบันนี้กับพี่แหละมาเยี่ยมยามตามข้าวทั้งอีล่าพนก้อนเนาะน้องซาร่าเป็น,นยังไดแน่บ่ได้พ่อกันรนแล้วพี่น้องเลยเนากราบสบายดีแล้วสวัรดีเด้อพี่น้องสบายดีเบิดชูขู่สูค่คน พบเจอกันก็บบโดนเนาะในคลิปนี้มาอีกแบบนี้ก็แม่นตั้งแล้วเนาะยิ้มไปเพื่อโยสบายดีสบายดีน้องสระเตอจ้าสบายดีล่ะสบายดีโอ้ยได้กินขนมแล้วเนาะแพ้เอาขนมให้นะว่าพินดีเออว่าพินดีคำามาเยี่ยมยามบ่กินเไหมขอเไหม ขอนี่กว่าเฮ้ยอ่านอ่นก้อนี้อ่นฮ่าฮ่บุญพ่อโดนเ้าป้าลุงเลยกินฮอดแล้ววะสันเนาะน้องซาลาบุญพ่อโดนแหละอเอ้ายกมือไอะอรนี่นะเมื่อวานนี้บอกมื่อก่อนนะเดินแล้นะเดินแล้วแต่ลดนแล้วโอ้ วันวันจัวแห่กีต่งรงนวันวันพุธพูนไหวอ๋อมื่อนี้วันหยางมือนี้วันเช้วันเหยกวันพุธพุทธชุกเช้สามสี่เมื่อนี้เออสร้างเมื่อนี้มาสร้างมือนี้มาเอาเปิดไปใช่ไหมเมื่อเมื่อออกินห้องลูกินห้องลูก เว้ยเนาะสร้างก็ได้ลกกินน่องเมียงกินน่กินน่องดุกินนองเมี่ยนิ่มแต่ง่ายเนาะธรรมดาเนาะธรรมดาปกติแลเฮ้ยคนตกบ่บางหนึ่งนี่ตกแหงบ่เปียกหมดเลยเดมันนอนหมูมีมันนอนเลยเปียกหมดหมมีมันนอนเปียกหมดเลย นี่ชงเสือกมดบ่เด็ดมดเล้ยแหละจ้ะใช้เสือกไหมบ่นี่เสือกไหมบ่เออลูกไผ่คอยเสือกไหมระบาดเนี่ยเนาะบ่หยอกเอ้เสือกไหมไหมบ่นิ <c oughs> มม <c oughs> น่มนิมน่มนิ่มใช้เบิ้งหันเสือกไหมนะเบิ้งไหมด้วยใช้เสือกไหมอยู่ใส่หมนี่บ่เสือกไหมนะ บ่นิ้มนิ่มกินเป็นอยู่บ่อยเช้าอะไรเป็นไข่เจ้าน่ะเช้าแล้วเช้าแล้วเนาะกินข้าวกินข้าวเจี้ยงพันยังบ้านนี่กินไก่บาบุญหัยบ่ไก่แตงเือนนัง้าไก่ ขึ้นเหอนหายเจอให้บาบุญเจอบาบุญให้เฮาโอบาบุญไม่ได้เมื่อกัรน้ินขึ้นเหอนนอกปลาแล้วก็บาบุญไปขึ้นเหินน้ำเพิ่นแต่เพิ่นแบ่งใกล้ไม่ให้แต่บาบุญม่ได้เอาเมื่อมาแบ่งให้น้องแซ่บบ่ฮะแซ่บอยู่ใส่นะ พียงสีังเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขอไปใดๆเนาะทามนีเป็นยังไงอันไปเห็นลานเห็นลานมงเม่นเพิ่มาไล่ลูกอยู่พี่บ่่ไ่ลูกเมื่อไรเอเ่บเมีเลดง่บ่มีรถใหญ่ายเนื้อเเนื่อนำดจักเมื่อนำจักเออ เป็นอะไรในเมื่อเห็นลานเป็นแล้นั้นผู้ชึกได้ไรเอป็นอะไรพันได้สองคนบ่หนึ่งบ่มีหัวนี่ฉุกบ่มีคนหนึ่งละบ่มีหัวเลยโดยคนหนึ่งมีหัวมีตีมมียังมดมีมัดมาเพียงเดียวบ่มีนี่บ่มีหัวจางเป็นใช่เนาะทำบก้าบ่มีบ่กล้าเบิ่งเลย จะสับเห่าจะเห็นบ่จะเห็นแน่ไหมเห็นแล้วไอ้ขึ้นไปมามาไปมาแล้วจะเห็นหัวยานยานเลยบุญเอาหาปรบังก็หัวยานเป็นหังหัวยานผมเฮ้ยยย่านได้เห็นแบบนี้มาเห็นผมเคยเห็นแบบที่จักเทื่อทำเคยได้แบบมือนี้หากจะเห็นครั้งแรก เป็นลานเจ้าอีใช่ไหมดุกดุกดุกเวกอกดุกเวกอกเหรอเดี๋ย่บ้านอันกะเอาเมียอ๋ออันคนที่ว่าอันอันท้องตอนเขาไปตอนนั้นบ่โด้วยอาผู้นั้นบ่โด้ยอ๋ออืออไล่ออกมาสองคนเนาะหัวหู้อยู่บ่แหนะหู้อยู่บ่ว้า่ยังนี่นะ โอ้ยเก็บมนแน่เนาะอุ้ยแต่เพ่งพี่น้องเลยบันทีพ่อเป็นลนแหละเกิดมามาเนี่ยกะมานี่แหละพี่น้องมาเยี่ยมยามถามไทยเพื่อนเนาะการแสดงความยินดีน้ำนี่แหละเล่นโยเฮือนโยซานเลยเนาะดีใจป๊อสดีใจแน่ในหลังใหญ่แล้วบาดนี่ยิ้มนิ่มนิ่มดีใจป่อเจ้ากะ บ่ดีใจบ่ดีใจไป <c oughs> อ่ what now, what now? No. าโคหนกกาวโคหนาวเนาะจังไนก็แล้วแหล้วแล้วขึ้นนี่โคง้งอย่างไรก็มุง่งช่างกระชงช่างก็ซีเฮใส่ฮ <c oughs> ะอยากไปดินบ่จะอยากไปดินบ่ <c oughs> อยากไปดินจะไปได้บ่ล่ะนะจะไปได้บ่ได้มาได้ไปเออ พี่น้องเลยอือไปเห็นลานนะเพราะว่าลานบ้าง่ายกก็อีกคนหนึ่งนัน่นเป็นพิการเป็นบอคอบสามสิบสองเนาะอ่อทั้งศีรษะเดือบหัวนี่บุมีออกไปเพื่องนึงแล้วอือไปเห็นเ,เล็เลตกใจบ้ะกล้าเบิงอยู่บอ้อยู่อยู่โรงพยาบาลเจีปวุนนี่กล้าเบิบ่บ้่บวกล้าเบิงเลย เออโอ้ยเนาะบุกการฮัดเบิ่งนแลนเจ้าของย่านย่านนอะบเคยบกเคยเห็นเคยเห็นแบบนี้ไม่เห็นย่านบุติบุติเนาะเออจะอยากไปบออือไปดิไปดิไปขี่ไหมอวสันใช้เม่ตู้เจ้าไปใช้ออืมออุ่นอืม เอา้ออออาเนาะขออกกิงข้ากำยังมือหน่กินข้าไก่โอ้โหเนาะพี่น้องเอ้ยอย่าพาตกเลยไปเบิงไปม่องนอนไปที่เปียกเว่ดแล้วของเนี้ยเอาผ่ามุง้ง่องเ่นเนาะอ่าบติแล้วตัวนี้น้ำเต็มเต็มเต็มเตมเต็มเต็มเมเต็มเมเมเต็มเม่มม่เ็เ มันนักน้ำเนาะเออาไม่ฉันแตกพี่น้องเลยพอดโพอันนี้เห็ดไม่บ่นี่น่ะไม่สอดเอานี่ได้ถโถบุตรีแล้วเนาะของเนี้ยมันมันมันบูมี่มองไหลเนาะเออาบูมี่มองใดบูมี่มองอ่าทางลงกเหนือฝนตกมากๆเลยมันอัางข้างนัแะไรมันนักแล้วไม่หักบันอืม บนหนาวปะทบอยู่พี่หนาวคืนนี้ก็นาว,นม,นาวมันเริ่มหนาวแล้วเน,ะนาะอากาศมันเริ่มเย็นเลยแม่นีน้พี่น้องมาตูนขึ้นมาหอดเมื่อคืนนี่น่นเย็น,ยน<อ>มาหอดพี่ประมาณสิบมุก<อ>มาหอดเมื่อคืนนี่แตเ<อ>เเเ่เมื่อนี้ก็สิครับเลยครับเลยมาเก็บงานนี่ก็กับลงอีกเมื่อนี่แหละมาเล่งนี่ โอ้ผมเป็นยังผมเป็นยังทั้งทั้งไอ้ผมผมผมเสียดอยากดอกเอาผู้จะไปอยู่นี่มาเมื่อคืนนี่ไอ้มาเมื่อคืนนี่ล่ะกาเอาจักรยานไปให้หลานเจ้าอันลูกเจ็ดคนนั่นหลานเจ้าผู้ชื่อชื่อชื่อใหญ่น่ะได้จักรยานใหม่ าอาจารย์เป็นอยู่ฝั่งใต้ฝากมาให้ซื้อจักรยานเี๋ยวรถถีบมให้พอได้ปั่นเพี้ยนอ่าแล้วก็ได้ถือโอกาสแวะเข้าไปเบิรลานเจ้าอยู่นืมอ้านาว่ะตีะใช้ผ้าห่มนนุมีแต่ซซมนั่นบ่กบอกว่ายังบ่ทิมมีอยู่ว่าอะไรบุทิมใชิได้บุถิม แม่ฮาวกีแม่เฮาไปเสียดายแม่เจ้าน้าบุถิมเสียดายเึ้นขึ้นไม่ก้อนทิมทมเฮ้ยนี่พี่น้องนี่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 บุตรุ่นเสบงเอานี่ขออนุญาตเด้อนี่เด้ออันนี้นี่ไส้อยู่ไลยพี่น้องโมได้ร์เมน่าเพื้นสิปะสิทิมได้ยังโมได้ท์ถิมเบิ่งเอาพรมพื้นนี่ยังเชดายยังเชดายอยู่ว่าฉัน นาะโพดโตรอกเห็นว <No. S 2> <c oughs> ่าก <c oughs> ็ได้เพิ่นยังสิลายยังยังบ่ยอมปะยอมทิ่มว่าสิทิ่มอีกบ้านนี่ก็แม่นขึ้นเฮือนใหม่โดยบัดขึ้นเฮือนใหม่คือจังว่าสิทิ่มาบอกแม่เฮาขึ้นเฮือนใหม่จะทิ่มเด้อพ่อมนี่เด้อาบอกแม่เออแม่โดแม่บอกแม่บอกว่าโด ด้วยดยโดยหันหนามาแหลปาลุงเบิ่งอยู่โด้วยเลยดยไปตุ๊จ้าไปดิเอ่อเฮียนเว้าเได้เฮียนเว้าวดีแต่ว่าเป็นบบลื้อพี่น้องเไยเนาะกะ่หมอมอแม่อยู่แบบนิ่มเลยนิ่งอยู่คนเดียวไปใส่ใส่ใส่เิ็นอะไรบูบี้ หมดแล้วโบวีนิ่มนิ่มนิ่มเออมันแรกขนมอี่างไรกินอยู่บ่กินบ่หนุ่ม,มก,กินบ่ฮะออนี่ไม่ได้กินอืมอืมหนลิ้นบ่เออเออเนอะเอาเอาเนอะทั้งน้องแซนันบอกแม่ว่าขึนเมือ่อใดขึ้นเฮื่อนไม่นะ ทิมเซอร์ผ่าพื้นนี่สิบอแม่เจ้าบอกว่าอะไรบัดเนี่ยจ้าโดยแม่บอกแม่บอกว่าทิมกับทิมเออเราเพลงอยู่เนาะเชลายจักปีแล้วผ่าพื้นนะแต่อยู่เฮือนนั่นแหละอยู่เฮือนเก่าแต่อยู่เฮือนหลังเก่าครูแต่อยู่เฮือนหลังเก่าอ่าบ่สมบัติ ชมบัติก็ว่าได้เด้ที่เนาะตมันอุ่นเนาะนอนอย่างนี้พี่น้องเลยทั้งโมตูเห็นหอยไว้อยู่ในผาดไว้ในไม่หัวรอบก้อนนะก็ยังถามอยู่นึกว่าทิ่มเลยสดอกยังอยูที่ยังงูเสียดาย แล้วก็คิดว่าเพิ่นจะทิ่มอี่างไรโบทิ่มนี่พี่น้องเนี่ยผูกเก็บไหวมั้งเงนี่ยคนแหละรอจนขึ้นเฮือนไม่ก่อนจังหวะสีบบคอยใส่งานเพิน่นเนาะย่าเมืองขื่นนี่ก็ตุ้มนี่เด้อเนาะเย็นประทูพันหนาวเนาะเอาเอามีจักพื้นทั้งเบิดปะห่มหนาหนาสามสามพื้นสาม ชามันทั้งขาดนี่โอ้ยน้องพี่น้องเอ้ยนี่คือเชดายปะแต่ฟ้ากับเชดายถ้าสมมติว่ามีไม้นี่สิป,ปะเพื้นอยู่บ่านี่ปะถ้าว่าได้ไม้นะถ้าได้พื้นไม้นะสิป,ปะบ่ฟ้าเ<ะ> <laughs> ้ยเนาะคักแน่ดิเอ็นนี่ เอาเั่นนีแต่ว่าเนาะทั้งประตูนกันขึ้นมาก,กัเก่ามากหารอบนี้กะบพ้ดีมีทั้งเอ้ยไ่จะดีเพื่อนอยู่ต่างประเทศพูดีเพิ่นเห็นทั้งอ้ายไทยคลิปรอบก่อนนะที่อ้ายถามว่าผ่าพื้นนี่ทิมระบบลน้องว่ายังนะพูดีเพิ่นเห็นว่าทั้งน้องมูมีผ่าผ่าตุ้มผ่าห่ม แล้วบัดน,นี้แหละทั้งเงยเพิ่เลยอ่าให้อ้ายซื้อขึ้นมาให้อผ้าห่มอ้ายก็เลยซื้อขึ้นมาให้ <c oughs> <c oughs> อเอามาตุ้นก็นสิไปเอาผ้ามา,ามก่อนพี่น้องเงกลับมาทั้งน้องเซ่เพิ่นก่อนหนาวจ้ำเนาะอ่าอากาศมันเย็นเลยเริ่มหนาวแล้วพี่น้องเอ้ยเบิดเดือนนี้แต่สิหนาวคักเนาะอ่าตัวเอาถ่าแป๊บน,นึงเด้ออืมมึงเนี่ยไม่ได้ห้อมบนแขนจริงจิ กินแก้มมาแน่เนาะจวดจัดดีหน่เนาะมือได้แล้วนี่นมือได้ชิได้มุ้งหลังคานันมนอ่ยหมเนี่มูอยู่ไปไว้ได้ผลตกนี่ผูแห้งเลยนี่เฮ้ยเฮ้เ้เเฮิยเ้ยเ

บัวนี่พระพุธมันเดียวบ่วใช่ฮะทำพื้นทำพื้นพูป่าพื้นนั่นผู้ยอมเป็นสมบัติสมบัติทางใจวัดทางใจมอยอมใช่มอยอมปานบัวแล้วมอยอมกิ่มนะเออมันเก่าอยู่หรอผู้ทิมอ่ะ ชอบใจเผเลาะชอบใจอจถามว่าสาดว่าได้ไหมนี่สิทีมยปออยู่บ่โมทีมทีมย่อ่่เสดาบ่เสดายมายูเืินใหม่ไได้งได้เงินใหม่เดีวต้องเปลี่ยนใหม่ไปเลยเงินแล้วต้องรดาบานนี่เอานึ่น้ำส้มกับนมได้ ว้าอีอี่ว่าวันนีเา,าเอานคืนนี่ไห้เนี้นี่นะเอาครับเอาเออ <ใจ S 1> บักใจพี่น,อน,น้องนะทางประตูเชื่อเซนหา่าเนาะเอาจุกๆไปเลยจุกจุกอุก่นอยู่สอบปากนี่เานานะงามอือใุ่มขื้นไงเซนหา่าขาดโตเซนหา่าขาดพี่ ขัดใจเด้อโอนยังน้องเนาะมันก็แน่นอนแหละพี่น้องนานาวก็สิฮอดแหละเนาะมื่มื้อคืนนี่ก็เย็นเย็นอ่าเบิดเดือนนี้เฮงสินาวคักเด้อนี่อือๆเพราะว่าเต็ม11 12แล้วหยับเข้ามาแลเนาะนี้ว่าตุ้มให้อุ่นเด้อใเด้อเพราะว่าหนาวเด้อต้องเก็บไว้้เพิ่นว่าให้ใโลดเพราะว่ามันเเเาได้ เออตุ้มรดแห้งางตาเพื uhm> ่อนอุ้จะได้แข็งแห้งนอนอดหนาวนี่ก yeah> ับเบาะได้นั่งไดยนะโปรสบายคืนีนึ่งอละชอบใจอเย็นเจ๊จ้อยฝนมันตกน้ำเลยเนาะนี่รับเลยรับหรือเล่ารับง่ายดีเนาะยังรู้าลกงไรฉีดรับยังรับอีกเฉีเลยเียอย่หนังนย นอนหอลับแล้วนอนรับแดงครับเนาะเอาเส้นอันผ้าพื้นนี่เดอ้อน้องแช่จะมีทั้งเงยง่าจะดีเพิ่นแต่เพื่อทั้งง่ายเบานั่นแหละอยู่ต่างประเทศคนเนี่ยคนผ่าเงินไม่ให้นี่ซื้อมาให้หนในหเจ้า,เ,าเห็นว่าคนทั้งเงยคนเห็นเจ้าผมนี่ผ่าเหมืนก็นเลยว่าเอาบทตูวได้ผ่าเงินไปซื้อให้นอ้องเพื่อนเด้อว่าแั่ทำบทตูวก็ซื้อเป็นมาให้แล้วเนาะ หนึงคืนใหญ่อีหนึ่งคุณพูดถึับอยู่ดอกแบบนี้เอาทั้งบดทั้งนวดกับมิตรว่าอยากให้น้องแซ่ขอบบุญขอบคุณขอบบุขอบใจว่าผ่านกล้องนี่ได้หล่ะเนาะโอ้บังเด้อบังลูกตกเด้อบังลูกตกเด้เฮ้ยยุ่งนวดเออแต่ยุงใหญ่ที่เนาะโออยากใหยุงเนาะแต่แตาแต่บังลูกเอานั่นกลัวไหมเธอแซ่ เอานั่นกวบไว้เพิ่นนอนแล้วกวบไว้ก่อนยุ้งลายกระบาบบลานเด้โอ้ยกระบแบบได้หน่อยเออเอานั่นกวบไว้เด้อยุ้งลายใช่บได้ดี่พอดีฝึกดูยิงมันมันทึบมามันเฉื่อยนี่นเ่งเอาเพื่นเด้ยังนักอยู่เนาะผู้นี้ไงโอ้ยบม่ได้บ้าขวบขวบจะเกล่ยเด้อนอนน้วกันสามคนละอืมในตู้ลาน โรถเนาะสามได้สามไปเฮือนใหม่สามแล้วเนาะแ่ขึ ay, course, ้นโค้งยังแด้เรียบร้อยเลยเลยยังเดียวได้แรรยากาศเป็นใช้โค้งใช้ล่างทุกอย่างได้เรียบร้อยโค่งสีและมุ้งแหละอืมอืมเนาะเออก็วะ ใบยาลองให็นแล้วว่าจังหน่อยก็ได้เอาเป็นยังเอามานั่งนี่ก็ได้เอาหน่อยหนึ่งน่อยหนึ่งอ่าพอว่ายากเนาะเป็ยางแน่เนาะจังหน่อยเอ้าจังหน่อยเอาอ่าอุ้ยฟอนอย่าเพิ่นแน่น้องเสียน้ำบูใจได้ใจฉันเอจ้าว่าเอาน้ำก็ได้ว่าเกินน้ำเนี่ยแบบเอาเอาเอากระชับกระชับเอาแบบง่ายๆเนาะเลยเอาหนุบมือเด้อขอบคุณขอบคุณเลยเด้อ ชื่อ้ามาให้น้อง่อน้องขอให้เอ้ยขอใ้เอ้ยดูดีมีแห้งเด้อมีแหงเด้อมเจ็บจะช่วยได้มเจ็บยาชได้กมไข่ยะชุมีไห่ลำลำไปด้วยเด้อไปด้วยเด้อเค้งต่างๆเนาะโอ้ยสาุนาเนาะ อ๋อโหผ้า r มหมุนซันตลาดหาบ่จึจําบ่ได้เอ้ยเอาๆจัดนะอยาะฮู้แด่ให้ฮู้จําอยากจําอยู่จะจําบ่ได้ได้โอเคโอเคโอเคซั่นเนาะยโอเคทั้งตนก็บ่ได้ให่างเนาะก็ได้นําห่มอ่าืนใหญ่ๆงามๆมาให น้องแซ่เพ ôn, well, ิ่นเป็นทีเรียบร้อยเนาะทั้งเอกยเพิ่นเห็ดแลุ้ดตูนทองซานวัดซันซื้อขึ้นไปให้ในเด้อบัวตูนวัดซันเก่ามามอบให้ในเด้อเนาะเอาคนเดินทั้งบัวตูนก็ขอบบนขอบคุณขอบคกบขอบใจทั้งเอกยแยหลายเนาะเพิ่นบออกือเสียงยิงน้ำทำมิตร่าทั้งบัวตูนเอยอยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บเกิดจนดำดำด้วยด้วยด้อยโบว์เสร็จธุรกิจการงานยังจะขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานตลอดสีและตลอดไปเนาะ

ยาวโอ้บ่เป็นหยังมีผ้าไว้มื้อหน้ามื้อในพุ่นแหละสิได้ขึ้นมาอีกอยู่รอบเนาะมาแบบประทนหานแม่น้องเพิ่นก็บ่ได้เตรียมพร้อมหยังหาของฝากของต้อนฮะโอเคพี่น้องยังว่ายืนยาวเนาะอยู่ดีมีแห้งบุุคนสบายดีเด้อพี่น้องแปานป่ะ